หัวปีเทศปลา
แม่น
ปลาอย่างน้อย
ปลาดุกปลาดุกโอ้ยว่าปลากับปลาอย่างอีกละ
ใหญ่กว่าไปได้บัดนี้
ปลาดุกใหญ่ปลาดุกน้อย
เอาลาบเอาลาบหมูดีกว่า
ข้าวเหนียวอันนี้40อันนี้ 30
ลาบดีกว่า
ลาบหมูนะครับเด้อมาเนี่ยลาบหมูป่นปลาแกงเห็ดครับ
เอาลาบหมู
3 850
โอ้มันจะแบ่งพันเลยตัวนี้
103เออ
โอ้หมานเนาะ เอาเล่งเข้ามาเอาเล่งเข้ามาลาบหมูนัวๆครับ
โอ้นี่แบ่งพันอีก
โอ้ย
เล่งเข้ามาเอาเล่งเข้ามาลาบหมูนัวๆป่นปลาแต้บๆแกงเห็ดเด้อ
เออ ให้แม่ค้าขายของให้พอ ทอนแต่เงินเลยพอ
แต่ต้องเอาใบร้อยไว้หลายแลกใบพันได้เงินออกอ่ะ
เอาไปค้าลาบหมู
ใบพันหลาย
7 8 9
เอ๊ะชุดส้มตำหมดแล้วบ่
วันนี้ไม่เอามาวันนี้ไม่มีเวลาเลย
อันนี้หมกปลาดุกใส่หัวปี
ปลาเขาฝากมาก็อดแล้ว
เอาตักลาบหมูให้เขาเจ้า
เอาไหมค้าลาบหมู อันนี้คือ
อดกับไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
แซ่บลาบหมูลงจงลาบแซ่บ
โอ้คักเลยเว้ยคนๆก็
ลงจงโคโลเคเลโคเลอยู่
เออลงจงโปรไปเลยมันไม่ได้เรื่องในลาวเลย
เลยตักเลยตักว่างๆหยิบมาเลยไปอยากได้หยิบมาเลย
ใครอยากได้มัดเอาเลย
เออ ได้กับมันเอาเลยครับ
เลยมาเอาเลย
มัดเอา
ลาบหมูจับเอาเลย ไปได้จับเอา
ลาบหมูไต้หวันเด้อ
อยากได้หยิบเอาเลย
เอาไหมค้า260
เลี้ยงมาแต่บ้านผม ขาด
200
ขาด
260
นี่
นี่60 200ไม่ต้องทอนแล้ว
ไม่ต้องทอนใช่ไหม อ่ะ
อ้าวผมเอานะ
มาข้างหน้าเลย
อันนี้เอาปนอย่างเดียวกันจ้ะไหนจ้ะ อันนี้ชอบปนได้ไหนจ้ะ
แม่ค่ะ
ข้าวเหนียวด้วยผมอ่ะ
เหนียวเหลือตรงนี้แหละ30 บาท